ซอฟต์แวร์ไทยเราถูกซอฟต์แวร์ต่างชาติเนี่ยเข้ามาแข่งขัน
อะไรที่เป็นจุดเด่นทำให้คุณหมอ trust ใน อิซปาล บ้างคะ
เนื่องจากว่าเราเป็นระบบซอฟต์แวร์บนคลาวด์สิ่งแรกที่เขาต้องถามเลยคือความปลอดภัยของข้อมูลเขาคำถามแรกเลยซอฟต์แวร์คุณอยู่ที่ไหน เรามีข้อได้เปรียบเนี้ยมากกว่าซอฟต์แวร์ต่างประเทศ
อิซปาลทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรคะ
อิซปาเราเนี่ยก่อตั้งมาโดยคุณไพบูลย์น้องชายผม แล้วก็ผมก็เข้ามาจอยในปี 2001 ด้วยความรู้สึกเป็นคนรุ่นใหม่ตอนนั้น อินเทอร์เน็ตกำลังมา เราก็เลยอยากจะมาทำเกี่ยวกับ IT เราก็เลยมาทำธุรกิจทางด้านอินเทอร์เน็ตซอฟต์แวร์ เมื่อเวลาผ่านไปก็มีคุณหมอแนะนำว่าเราลองมาทำทางด้าน health ดีไหม ทางผมกับน้องชายก็ร่วมกันพัฒนาซอฟต์แวร์ ชื่อว่า Clinic Assistant เป็นโปรแกรมที่ติดตั้งบนคอมพิวเตอร์เราเลย ก็เดินทางไปติดตั้งลูกค้า พอเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ก็มีคุณหมอแนะนำว่าทำโปรแกรมซอฟต์แวร์โรงพยาบาลดีไหม ต่อมาเป็นธุรกิจทางด้านซอฟต์แวร์บริหารโรงพยาบาลสัตว์ด้วยเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป ก็เลยมองเห็นว่าซอฟต์แวร์ตอนนั้นเนี่ยถ้าเป็นระบบ Windows Desktop เนี่ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ ทั้งเรื่องการเสียเวลาติดตั้งเรื่อง maintenance ต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เลยหานวัตกรรมเข้ามา จนเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้ว เราก็คิดว่าตัวระบบ On Cloud ของประเทศเราเนี่ยเริ่มนิ่ง เพราะว่า infra เราดี อินเทอร์เน็ตเราดี แล้วทุกคนเริ่มรู้จัก Netflix เข้ามา ก็ทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าการ subscription เนี่ยเป็นยังไงโอเค จ่ายรายเดือนมันเป็นอย่างนี้นะ
เข้าใจวิธีการจ่ายรายเดือนแบบนี้แล้ว
เพราะเมื่อก่อนถ้าไม่มี Netflix ไปบอกคุณหมอคะจ่ายรายเดือน เดือนละ 500 600 พัน ปฏิเสธกันหมด พอเรามีสตรีมมิ่งมามีการจ่ายชำระ เราก็เลยมาเปลี่ยน transformation ธุรกิจเรา ทุกวันนี้เราก็ดูแลบริหารซอฟต์แวร์ให้กับลูกค้าในกลุ่ม Health Tech โดยส่วนใหญ่
Pain point ที่กลุ่มคลินิกเหล่านี้เจอค่ะคืออะไรบ้างแล้วตัวซอฟต์แวร์เหล่านี้เข้าไปช่วยบริหารจัดการให้ดีขึ้นได้ยังไงบ้างคะ
Pain point ก็คือว่าเรื่อง paper การบันทึกเอกสารของคุณหมอเนี่ยปกติเราเข้าไปเนี่ยเมื่อก่อนก็จะเป็นบัตร OPD card ทำบัตรเล็กๆ เขียน แล้วก็เอามาไว้ให้กับคนไข้ครั้งหน้ามาคนไข้ลืม ก็ต้องไปค้นตามแฟ้มตู้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณหมอที่มีการบันทึกข้อมูลเยอะๆ ใช้ซอฟต์แวร์ดีกว่า เราก็จะมาช่วยในการบันทึกข้อมูลคนไข้ เพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะ happy ว่าคุณหมอจำฉันได้เนาะคุณหมอก็ไม่หงุดหงิดว่าคนไข้ต้องคอยนานจากการค้นหา เนื่องจากว่ากระดาษลดต้นทุนก็ลดลงด้วย ถัดมาก็คือเงิน ระบบซอฟต์แวร์เนี่ยเข้ามาช่วยป้องกันการทุจริตได้ ก็คือการยืนยันรับเงินออกพิมพ์ใบเสร็จคนไข้เห็น คุณหมอก็มั่นใจตัวซอฟต์แวร์ก็จะมาช่วย pain point หลักๆของงานทางด้าน health
จัดการเรื่องงานเอกสารให้มีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงก็ยังลดต้นทุนในหลายๆส่วนได้ด้วยคุณหมอก็
ใช่ครับผม
ยิ่งเป็นท่านที่ดูแลคลินิกคนเดียวก็อาจจะมีการจัดการที่ดีมากขึ้น
ตอบโจทย์คุณหมอได้เลยตรงนี้
อิซปาลอะค่ะได้รับการส่งเสริมจากภาครัฐบ้างไหมคะ
ก็ในช่วง 2018 ถึง 2020 เนี่ยเราก็ได้เข้าไปร่วมกับโครงการของดีป้าทางดีป้าก็ช่วยสนับสนุนซอฟต์แวร์ของประเทศไทยเรา เรื่องแรกก็คือเรื่องของการปรับปรุงระบบการทำงานของบริษัทให้เป็นมาตรฐานมากยิ่งขึ้น และนอกจากนั้นเนี่ยพอเราได้มาตรฐานนี้แล้วเนี่ยเราก็ไปขึ้นทะเบียนเป็น digital voucher ใครก็ตามที่ซื้อซอฟต์แวร์ไทยก็จะได้ส่วนลดตรงนี้ไปด้วย ทางดีป้าก็ช่วยเหลือตรงนี้ครับผม
คุณวิทูลมองว่าอะไรที่เป็นจุดเด่นทำให้คุณหมอเนี่ย trust ใน อิซปาล บ้างคะ
เนื่องจากว่าเราเป็นระบบซอฟต์แวร์บนคลาวด์สิ่งแรกที่เขาต้องถามเลยคือความปลอดภัยของข้อมูลเขา สิ่งที่เรานำเสนอก็คือว่าระบบคลาวด์ที่เราใช้เนี่ยอยู่ในประเทศไทย ถ้ามีปัญหาเนี่ยเขาก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่าตัวระบบคลาวด์ที่อยู่ต่างประเทศ เป็นจุดหนึ่งที่เราพิจารณาเลือกตัวระบบ on cloud ที่อยู่ในประเทศไทยนำเสนอให้กับลูกค้าประเทศไทยครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วตัวข้อมูลด้านสุขภาพก็น่าจะมีเรื่องความ sensitive ค่อนข้างสูง ถ้าอยู่ในไทยก็น่าจะ
ใช่ด้วยครับผม
comply ตามกฎหมายไทยด้วย
ถูกต้องครับผม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ลูกค้าก็ค่อนข้าง concern ถูกไหมคะ
ที่คุณพัทเทลพูดนี่ถูกต้องเลยคำถามแรกเลยซอฟต์แวร์คุณอยู่ที่ไหน เก็บอยู่ที่ไหน โอเคเราตอบได้เลยอยู่เมืองไทยครับมีเคสหนึ่งของคุณหมออยู่ที่หนองคายแกใช้ตั้งแต่เวอร์ชั่นที่ผมเริ่มอะ คุณหมอเป็นคนที่ค่อนข้างมีอายุนะครับแต่ใจไอทีพัฒนามาเรื่อยๆตั้งแต่ Windows จนเป็นคลาวด์แล้วตอนนี้ยังสามารถใช้โปรแกรมเราได้อยู่ข้อเด่นของคนไทยเราอย่างหนึ่งคือลูกค้า feedback มาเราเอา feedback เนี่ยมาเป็น feature ใหม่เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เราพัฒนาร่วมไปกับลูกค้าที่เป็นคลินิกเพิ่มมากขึ้นครับ
จนทำให้ ก็เอาซอฟต์แวร์เราไปด้วย
ก็คือทำให้เราเนี่ยก้าวไปกับคลินิกที่พัฒนาหรือขยายไปต่างประเทศได้ง่ายขึ้นครับ
อิซปาลคิดว่าจะมีการพัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อให้ตอบโจทย์กับกลุ่มเป้าหมายยังไงต่อไปคะ
ในอนาคตเนี่ยเราก็มองว่าเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าคุณหมอก็ต้องเซิร์ฟคนไข้ซึ่งคนไข้ก็เป็นคนรุ่นใหม่ข้อมูลต่างๆที่คนไข้อยากจะรู้ในเรื่องของประวัติตัวเองอ่ะบางครั้งเขาไม่อยากเดินทางไปหาคุณหมอเราก็กำลังพัฒนาตัวนี้ให้ข้อมูลของคนไข้กับของคลินิกเนี่ยเชื่อมกันเราเป็นโรคอะไรเรามาจากคลินิกไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต่อเชื่อมได้ซึ่งหน่วยงานภาครัฐทางสปสช. Health Link ก็ช่วยจะส่งเสริมข้อมูลต่อไปในอนาคตเราเนี่ยทางด้าน Health จะต่อเชื่อมกันก็จะช่วยทั้งคลินิกแล้วก็คนไข้ไม่ต้องมาถามประวัติซ้ำซ้อนอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายนี้มีอะไรอยากฝากถึงผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ในวงการบ้างไหมคะ
ซอฟต์แวร์ไทยเราเนี่ยถูกซอฟต์แวร์ต่างชาติเนี่ยเข้ามาแข่งขันเราเป็นตลาดเสรีแล้วเป็น on cloud ด้วยทุกคนเปิดเน็ตก็ช้อปปิ้งได้เลยซอฟต์แวร์ไทยเราต้องพัฒนาให้ตอบโจทย์ลูกค้าให้มากที่สุดข้อได้เปรียบของเราก็คือความเป็นไทยการคุยการแก้ปัญหาของคนไทยส่วนใหญ่มีปัญหาปุ๊บไม่อีเมลคุยเลยถ้าวัยรุ่นหน่อยไลน์เลยซึ่งซอฟต์แวร์ไทยส่วนใหญ่ก็ตอบโจทย์อยู่แล้วเรามีข้อได้เปรียบเนี่ยมากกว่าซอฟต์แวร์ต่างประเทศที่สำคัญก็คือถ้าหน่วยงานหรือบริษัทของเราพัฒนาให้เป็นลักษณะที่ว่าสอดคล้องกับประเทศเพื่อนบ้านเช่นภาษาเปลี่ยนได้เป็นภาษาลาวพม่าลูกค้าเราก็จะขยายขอบเขตจากเมืองไทยสู่ประเทศเพื่อนบ้านเราง่ายยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนที่ทางผมอยากจะฝากให้น้องๆรุ่นใหม่ที่จะพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยได้ช่วยกันนะครับ